สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะคะอยู่กับเซลฝ้ายอีซูซุนครหลวงสาขาพระราม2เช่นเคย วันนี้ฝ้ายพามาชม Mu-x Active นะคะ7ที่นั่งสีขาวมุกนะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะในรุ่นของตัว Mu-x นะคะคันนี้ออกรถอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะผ่อนที่ 16,300 พร้อมกับล้อแม็กนะคะไฟตัดหมอกเบาะหนังนะ กับประกันภัยนะคะค่าจดทะเบียนอุปกรณ์มีให้ครบนะคะในส่วนของเบาะหนังเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะคันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมว่าเขาเลือกสีอะไรนะคะมันแซ่บมาก ส่วนล้อแม็กนะคะคันนี้เขาเลือกเป็นตัว TE นะคะสีดำดำด้านนะน็อตดุมครอบเบรกเป็นสีดำนะคะ ทรงนี้นะคะทรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยมากคิดว่าสำหรับใครที่อยากออก7ที่นั่งรถครอบครัวเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่างบไม่สูงราคาไม่แรงนะคะแล้วก็ดาวน์ต่ำด้วย ออกง่ายนะคะได้ทุกอาชีพเลยนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากถ้าสนใจก็สามารถ แชทแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์โทรฝ้ายเหมือนเดิมนะ ตัว7ที่นั่งตัวเริ่มต้นตรงนี้นะคะเขาก็จะมีให้ในส่วนของหน้าจอ7นิ้วพวงมาลัยมีเดียนะเป็นโฉม2023นะคะ จบที่ 69,000 นะคะกับโปรโมชั่นนะวันรับรถไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะ ขอมัดจำป้ายแดง 3,000 บาทนะคะเดี๋ยวก็เปลี่ยนป้ายได้คืนเช่นเดิมเนาะ อันนี้ขยับรถให้ชมนะคะสวยๆ เห็นแวบๆเนาะ มาแล้วค่ะสำหรับเบาะหนังนะคะที่ลูกค้าเลือกนะเป็นเซตเลยนะคะก็คือลูกค้าขอเป็นสีแดงแดงแบบคนเลือดกรุ๊ปบีนะคะ <laughs> แดงแบบแดงมากๆเลยนะคันนี้ก็เลยจัดให้สมใจลูกค้าถูกใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เบาะหนังสีไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะหรือว่าจะสลับสีก็ได้นะในโปรโมชั่นน่ะ อาจจะได้แถวอยากได้แถวหน้านะคะเป็นสีแดงข้างหลังเป็นสีน้ำตาลหรือว่าในเบาะเดียวอ่ะสลับเป็น2สี3สีก็ได้นะคะสามารถแจ้งได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เบาะหนังพับปรับได้นะคะทั้ง2แถวหลังเลยแล้วก็แถวหน้าด้วยนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้เพิ่มเติมเขาลูกค้าใส่เป็นท่อซิ่งเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถแจ้งฝ้ายได้เลยนะคะ ตัวเปิดฝาประตูท้ายนะคะ ก็ยังจะเป็นระบบ ปุ่มมืออยู่นะคะ จะยังไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะในตัวเริ่มต้น อันนี้จะเป็นช่องเก็บของด้านหลังนะคะ พามาชม ใส่อะไรได้สักอย่างหนึ่งอะ <laughs> ที่มันไม่สูงมากนะคะ จะได้ปิดได้ แล้วก็ตัวปรับเบาะหนังนะคะ ก็ดึงแบบนี้ได้ สำหรับใครที่ตัวสูงๆนะคะ นั่งแถวหลังหัวไม่ชนแน่นอน ฝ้าย confirm นะคะ เพราะว่าถ้าหัวชนเนี่ยก็นั่งงอตัวนิดนึงเนาะ แย่เล่นนะคะ มันปรับได้นะ ปรับได้ 2-3 ระดับเลยนะคะ โอเค รีวิวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉบับฝ้ายนะคะ สั้นๆได้ใจความนะคะ ถ้าใครสนใจอยากออกรถนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้พิจารณา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ